คุณเห็นถึง
สวยมากนะคะ
เครื่องหัวไหมคะ
สุดยอดเลยนะคะ
ยอดนะคะ โอเคค่ะ
อ่าตอนนี้ป้ายโรงเรียนนะคะ ก็ทำการเคารพท่านประธานในพิธี
สวยงามอลังการ
สวยมากนะ
ตระการตราสมชื่อไหม
ใช่ค่ะสมชื่อเลยนะคะ
สมชื่อนะสมชื่อเขานะตระการตาเยอร์นะคะ ก็กำลังทำการเคารพประธานนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ในปีนี้
จำหน้าไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณใช่นักเรียนเราหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะคุณโยก
คุณคุณนะคะ แต่วันนี้สวยเป็นพิเศษค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับคณะดรัมเมเยอร์นะคะ จะประกอบไปด้วยเด็กหญิงละออลักษณาศรี เด็กหญิงณัฐธิดาเมืองโคก
เด็กหญิงนุชนันท์ธนารุ่งเจริญ เด็กหญิงศาสีตาแสงโชกุล เด็กหญิงฉัตรฤดีนวลมณี สวยงามมากเลยนะคะ
สวยงามมากๆจริงๆนะคะ และขบวนโรงเรียนอนุบาลมุกดาหารนะคะ ฝึกซ้อมโดยคุณครูดารุณีชื่นสุคนและคุณครูนุชรีอูบทองค่ะ
ใช่ค่ะ ลงไปควบคุมกำกับดูแลเองเลยนะคะ ตามมาด้วยผู้ถือป้ายนะคะ
ใช่ค่ะ
วงดุริยางค์นะคะ เด็กหญิงปันธารี ราษฎรดี และเด็กหญิงปาลิตาบุรานนท์นะคะ คทากรนะคะจะเป็นเด็กหญิงกัญญารัตน์ทีอุทิศนะคะในวันนี้
ใช่แล้วค่ะ พร้อมด้วยขบวนดุริยางค์โรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร ฝึกซ้อมโดยคุณครูกิติกรคำโคตรอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการดรปรัชญาธนวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลมุกดาหารค่ะ
อ่าตามมาติดติดนะคะ เป็นขบวนของคณะสีฟ้านะคะ ตอนนี้นะคะก็นำโดยนะคะ ป้ายเดี่ยวนะคะ เป็นเด็กหญิงพอเพียงพรไทยสงฆ์นะคะ แล้วก็จะเป็นผู้ถือป้ายใครเอ่ยคุณทิพย์จำไม่ได้แล้ว
เด็กหญิงนิพาดาทองอ่อนและเด็กหญิงอัญญาดารุ่งโรจน์นะคะ
นะเป็นป้ายคู่นะคะ แล้วก็จะเป็นผู้ถือธงนะคะ เด็กชายพนมกรทิพย์เจริญนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ดรัมเมเยอร์นะคะ มีด้วยกันหลายไม้มากเลยนะคะ สีนี้นะคะ
ใช่ค่ะ มาเป็นคู่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ไม้ที่หนึ่งนะคะ เด็กหญิงพิญญาพัฒน์บุญนาคนะคะ ตามมาด้วยคู่ที่หนึ่งนะคะ เด็กหญิงอารดาบุตรพจน์นะคะ และเด็กหญิงอรุณรัตนาพรโพพรมนะคะ ส่วนคู่ที่สองนะคะ ได้แก่เด็กหญิงสิริการดาน้อยชิน และเด็กหญิงอนัญญาสอนภักดีค่ะ
ค่ะ คู่ที่สามนะคะ จะเป็นเด็กหญิงพิชาพรนะคะ แสนทวีสุข และเด็กหญิงณัชชาวี กิตตินิธิกุลชัยนะคะ คู่ที่สี่จะเป็นเด็กหญิงอภิชยาคำปัน และเด็กหญิงปราณตรียา ปรินมานันท์นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ทำการเคารพประธานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะคะ
โอ้โห
ตามมาด้วยอะไรเอ่ยครูกิฟต์
มีดรัมเมเยอร์ตัวเล็กตัวน้อยน่ารักมากๆเลยนะคะ
อ่า ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีวันนี้เดินไกลหน่อย แต่ไม่เป็นไรหนูสู้
สู้ค่ะ
นะคะเก่งมากๆเลยนะคะในส่วนของดรัมเมเยอร์ตัวน้อยนะคะ
ใช่ค่ะขบวนคณะสีฟ้าขนดรัมเมเยอร์มาเป็นร้อยชีวิตเลยนะคะวันนี้
จำลูกไม่ได้ค่ะครูกิฟต์สวยเกินไปนะคะ
สวยมากนะคะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลผู้บริหารนี่จำไม่ได้แล้วนะคะ
จำไม่ได้ค่ะสวยมากนะคะ
สวยมากนะคะ
ตามมาติดๆนะคะเป็นป้ายเชียร์ลีดเดอร์นะคะโดยเด็กหญิงวีรวรรณหิรัญวิทย์นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยริ้วธงคณะสีฟ้านะคะ ลดธงลง
โอ้โห
สี่สิบห้า องศาวัดมาแล้วเป๊ะๆเลยนะคะ
สุดยอดเลยนะคะเดี๋ยวนี้ซักซ้อมมาเป็นอย่างดีนะ
ค่ะ ตามมาด้วยป้ายนักกีฬาและขบวนพาเหรดนะคะ เด็กหญิงรุจิราพรดีดวงพันธ์และเด็กหญิงวชิรยาอนุชาติค่ะ
ค่ะและขบวนของสีฟ้านะคะก็จะควบคุมดูแลโดยคุณครูสุพินภัทรผลทวีนะคะประธานคณะสีฟ้า
ค่ะและ คณะครูคณะสีฟ้านะคะ ที่ช่วยดูแลกำกับเด็กๆลูกๆของเรานะคะ คุณครูปริสาลมงาม คุณครูกวินธิดาสิริสิทธิ์ คุณครูรัตดาทองมี คุณครูเหนือไกรมณีทรัพย์ คุณครูสุภาวรรณปวกุลค่ะ
คุณครูนลิศลาทวีโคตรคุณครูสุวัจนาเวชอนันทชัยคุณครูสวรสศรีศรีลาคุณครูณัชพงศ์นิพัฒน์ดำรงกุลคุณครูจิรดาจันทำมานะคะ
ค่ะและตามมาด้วยนะคะขบวนของ
คณะ
คณะสีแสดนะคะ
โอ้ โห สวยมากเลยนะคะ
สวยมากเลยนะคะ ผู้ถือป้ายคู่นะคะ คู่แรกนะคะ เด็กหญิงเขมนิชชวาฟนะคะ และเด็กชายธารินศรีรัตนโชคชัยนะคะ ผู้ถือธงคณะสีแสดนะคะ เด็กชายธีรภพดีดวงพันธ์ค่ะ
ผู้ถือพานพุ่มนะคะเด็กหญิงธัญพรโสวรรณานะคะแล้วก็เด็กหญิงพรกมลพุ่มทองนะคะตามมาด้วยผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะจะเป็นเด็กชายณทดลเสียงล้ำและเด็กหญิงขวัญชนกศรีมันตรัส
ใช่ค่ะ แล้วตามมาด้วยคณะดรัมเมเยอร์ที่กำลังทำการเคารพประธานอยู่ณตอนนี้เลยนะคะ ประกอบไปด้วยเด็กชายธนพงษ์ธรรมสโรนะคะ เด็กหญิงนันทิการดีเจริญ เด็กหญิงพิชามนเสนาพันธ์ เด็กหญิงเกมิ กาพรวรชิต เด็กหญิงธันวรัตน์ตามังค่ะ
สวยงามมากเลยนะคะแล้วก็ไม่ยอมน้อยหน้าเลยนะคะดรัมเมเยอร์ตัวจิ๋วนะคะ
โอ้โห
คณะสีแสดนะส่งเข้าประกวดนะคะ
โอ้โห
โอ้โห เป๊ะมากลูก
อ่าเคารพประธานแบบ ปังๆนะคะทีนี้
ยอมกันไม่ได้นะคะ โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
นำโดยคทากรชายสองตัวเล็กของของเรานะคะ
ค่ะ ตามมาติดๆนะคะ เป็นผู้ถือป้ายเชียร์ลีดเดอร์นะคะ เด็กหญิงกฤติยาพรหมสิทธิ์นะคะ และเด็กหญิงชฎาพรแก้วศรีนวลนะคะ ทีมเชียร์ลีดเดอร์คณะสีแสดนะคะ
ใช่ค่ะและผู้ถือป้ายนักกีฬานะคะเด็กชายพักสพงษ์รุ่งโรจน์นะคะ
ตอนนี้ทีมเชียร์ค่ะคุณกิฟต์
โอ้
ทำการเคารพประธานเรียบร้อยแล้วนะคะตามมาด้วย
ทีนี้ ไม่ยอมเลยเคารพตั้งแต่คณะดรัมเมเยอร์แล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่ เดี๋ยวจะต้องมารอดูนะคะ ตอนที่เราประกวดเชียร์ลีดเดอร์วันนี้นะคะ
ใช่ใช่แล้วค่ะแต่ละสีเนี่ยจะงัดอะไรออกมาสู้กันนะคะต้องมารอชมนะคะ
ค่ะ และขบวนสีแสดนี้นะคะ
อ่า
ควบคุมกำกับดูแลโดยคุณครูจินตนาบำรุงค่ะ ประธานคณะสีแสด
และคณะครูคณะสีแสดนะคะคุณครูพัชราพนมอุปถัมภ์คุณครูจารุณีอาจวิชัยคุณครูณชยาอาจวิชัยคุณครูณรงค์ศักดิ์อูปันคุณครูสุภาพรพิกุลศรีค่ะ
คุณครูภาวินีปาริบูรณะ คุณครูเนติพัฒน์ศรีทอง คุณครูกนกทิพย์ชัย ชัยยาราแสงนะคะ แล้วก็ teacher แอริกค่ะ
โอ้โห teacher ก็มาร่วมเดินขบวนกับด้วยเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ ลูกร้อนเราก็จะร้อนไปด้วยกันนะคะ ในวันนี้
ใช่ค่ะตามมาติดๆนะคะกับขบวนของคณะสีเหลืองนะคะ
ตามมา ติด
นำโดยผู้ถือป้ายเดี่ยวคณะสีเหลืองนะคะเด็กหญิงรัชนนท์ทองเขียวค่ะ
ค่ะ แล้วก็ผู้ถือธงนะคะ เด็กชายนชอนันต์สกุลชัยวัฒนานะคะ ตอนนี้ ทีมดรัมเมเยอร์นะคะ คุณกิฟต์
โอ้โห อ้าวครูมองไปเลยค่ะลูก
นอกจากนั้นนะคะ สีเหลืองนะคะ ก็ยังจะมีผู้ถือพานธูปด้วยนะคะ โดยเด็กหญิงพิชามนวรวิรุณธนานะคะ และเด็กชายสัทศาสตร์แสงโชกุลนะคะ แล้วก็จะมีผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ จะเป็นเด็กหญิงณัฐยาพรพรหมเสนานะคะ แล้วก็เด็กชายธาราธรผมเพิ่มนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ผู้ถือ ป้ายคู่นะคะของเรานะคะของคณะสีเหลืองนะคะคือเด็กชายณัฐกรนะคะศรีสุริยจันทร์นะคะและเด็กหญิงดานิกาสิริเตชวินค่ะ
กำลังตามมานะคะ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะจะเป็นป้ายขบวนพาเหรดนะคะ ก็คือทีมเชียร์ของคณะสีเหลืองนะคะ นำโดยเด็กหญิง ชัชชัชสาสินเตชะนะคะ อ่า
ค่ะและ
สวยงาม
สำหรับนักเรียนนะคะที่เดินขบวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เตรียมขึ้นไปบนอัฒจันทร์ของแต่ละคณะสีได้เลยนะคะ โอ้โห สีเหลืองโบกมือ bye bye นะคะ
โบกมือ bye bye ซ้อมไว้ว่ามือแนบลำตัว
มือแนบลำตัวนะคะลูก
ซ้อมไว้ว่ามือแนบลำตัว อ่า อย่าลืมอย่าลืมดูแถวนะคะ
ค่ะ และปิดท้ายนะคะด้วยป้ายแฟนตาซีนะคะ
ป้ายแฟนตาซีนะคะนำโดยเด็กหญิงณภาพรวิมลรักษานะคะ และเด็กหญิงปัทมาสอนนุ่มนะคะ วันนี้โอ้โห
ค่ะ และขบวนสีเหลืองนะคะ ควบคุมดูแลโดยนะคะ คุณครูวิไลสุวรรณมาโตประธานสีเหลืองค่ะ
ค่ะพร้อมด้วยคณะครูสีเหลืองนะคะ คุณครูสันสนีคำทอง คุณครูสายฟ้าอ่อนมณี คุณครูสุภรดาทองเฟื่อง คุณครูอรพินดงเรืองราช คุณครูสุทธิราวงศาค่ะ
คุณครูออนิชาคนขยัน คุณครูปิยธิดาซาเสน คุณครูปิยราชตรงดี คุณครูสุภาวดีวิลามาศและ teacher โรเซ่ค่ะ
ค่ะและยังได้รับเกียรติจากวงดนตรีนะคะ โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูลนะคะ ที่ได้ให้เกียรตินะคะ มาร่วมบรรเลงเพลงในวันนี้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ
ค่ะคณะสีนะคะที่เดินขบวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนขึ้นไปบริเวณอัฒจันทร์ด้านบนได้เลยนะคะ ได้เลยลำดับเป็นลำดับนะคะสีแรกจะเป็นสีฟ้าก่อนเลยนะคะ
ลำดับแถว
แล้วก็สีแสดนะคะ
ใช่ค่ะ
สีเหลืองนะคะ ตามมาฝั่งนี้จะเป็นสีแดงนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นสีม่วงและสีเขียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตามมาติดๆนะคะ คณะสีต่อไปนะคะ คือคณะสีแดงนะคะ นำโดยผู้ถือป้ายเดี่ยวได้แก่เด็กหญิงพีชยาแสงเลิศนะคะ และผู้ถือธงคณะสีแดง เด็กชายธนากรเทพสุริค่ะ
ค่ะและดรัมเมเยอร์คณะสีแดงนะคะ เด็กหญิงณมิกากงนะ เด็กหญิงสภาวดีคำพิลา เด็กหญิงสสิประวิตา วาดโยธาค่ะ
ค่ะ และผู้ถือป้ายคู่นะคะ เด็กหญิงชนทิชายิ่งผล เด็กหญิงชดาพรเนาวิรัตน์ค่ะ
ตามมาด้วยดรัมเมเยอร์ตัวจิ๋วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ
น่ารักมากเลยนะคะ
หมวกสีแดงนะคะ
โอ้โห จำหน้าไม่ได้เลยนะคะ
ส่งยิ้มหวานๆให้ท่านประธานด้วยนะคะ
น่ารักมากนะคะ
ตามมาด้วยริ้วธงที่วัดแล้วค่ะ วัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สี่สิบห้าองศา
ห้าองศาเป๊ะๆเลยนะคะ
นะคะ ตามมาด้วยป้ายเชียร์ลีดเดอร์นะคะ โดยเด็กหญิงพัชรินทร์ธราศรีนะคะ และเด็กหญิงพิมชนกกะระแก่นนะคะ ว้าว วันนี้ทีมเชียร์ลีดเดอร์ แดงนะคะ อลังการมากนะคะ เดี๋ยวจะรอชมนะคะ
สวยงามมากนะคะ
ทัพนักกีฬาค่ะครูกิ๊ฟมาในทีม
รู้แพ้
รู้แพ้ รู้ชนะ
รู้ชนะรู้อภั
รู้อภัย
ย
เข้าคอนเซปต์กีฬาสีของเรามากๆเลยนะคะ
นำ ใช่ค่ะถือป้ายโดยเด็กชายทิติพัฒน์ฉางดำและเด็กชายพัชรดนัยสิริพัฒนทรัพย์นะคะ
สุดยอดนะคะ นักกีฬาของเราในวันนี้นะคะ หลังจากขบวนแล้วนะคะ เราก็จะมีการแข่งขันกีฬานะคะ
ใช่ค่ะ
ใครที่เป็นนักกีฬาเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ วันนี้เราจะมากวาดรางวัลและของรางวัลมากมายเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ณ ตอนนี้นะคะ ผู้ถือป้ายค่ะ ของขบวนแฟนตาซีคณะสีแดงนะคะ เด็กหญิงกมลลักษณ์รัตเนตรค่ะ
โอ้โห
มีกุ๊กไก่มาด้วยวันนี้กุ๊กไก่
สุดยอดเลยนะคะ
อ่า
มีเหมือนจะเป็นจระเข้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าและขบวนสีแดงนะคะ ควบคุมดูแลโดย คุณครูดารุณีชื่นสุคนประธานสีแดงค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ นอกจากคุมขบวนของโรงเรียนแล้วนะคะ
ค่ะ และคณะครูคณะสีแดงนะคะ คุณครูอัญชรีพรหมวงศ์คุณครูเพียงตะวันทวีโคตรคุณครูวิสาขาเรืองฮิรัน คุณครูเกียรติสุดาเมืองโคตรคุณครูชฎาพรโยวบุตร
คุณครูวัชรากรโคมกันกองคุณครูชวลิดารัตนวงศากุลคุณครูสรัญญาพิรมกิจนะคะ คุณครูปนาลีสุนทรสและทิชชาลีนะคะ และตอนนี้นะคะก็เป็นขบวนของสีม่วงนะคะนำโดยผู้ถือป้ายนะคะ เด็กหญิงสิริพัฒน์สุธรนะคะ ผู้ถือธงเด็กชายกสิดิตศักดิ์ธรทองมีนะคะ และตอนนี้นะคะทีมเชียร์
ดรัมเมเยอ
ทีมประกรเนาะดรัมเมเยอร์นะคะ
ร์นะคะใช่ค่ะ
ก็กำลังจะทำการเคารพประธานนะคะ
สวยงามมากนะคะ
นำโดยเด็กหญิงวิภาทิพย์ภูเดชนะคะ สวยงามมากนะคะ ตัวจิ๋วก็น่ารักมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะและ
เก่งมากๆเลยในวันนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ และคณะสีม่วงนะคะ ผู้ถือป้ายคู่นะคะ เด็กหญิงกัลยากรผู้ประเสริฐและเด็กหญิงจิรัชยาบุญหอมบุญค่ะ ตามมาติดๆนะคะกับผู้ถือป้ายเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ประกอบไปด้วยเด็กหญิงพิชยาคำมีแก่นและเด็กหญิงเบญญาภาทองน้อยค่ะ
โอ้โห สีนี้นี่เองครูกิฟทีมเชียร์เป็นผู้ชายเยอะๆนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานยกตัวด้วยนะคะ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลย
เราจะมาดูในวันนี้นะคะ ทีมเชียร์สีนี้นะคะ เขาจะเอาอะไรมาโชว์นะคะ อ่าเคารพประธานเคารพไปที่สามสี่โอ้
โอ้โห มีให้จังหวะกันด้วยนะคะ
แต่ลมแรงนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ตามมาด้วยป้ายแฟนตาซีนะคะ โดยเด็กหญิงพัชราพรศรีโยหะ และเด็กหญิงมนัสนันท์ทิพยเลิศนะคะ โดยขบวนของสีฟ้านี้นะคะ ก็จะมีการควบคุมกำกับดูแลโดยคุณครูวัลลภาจำเผือกนะคะ ประธานคณะสีม่วงนะคะ
ค่ะและคณะครูผู้ดูแลกำกับลูกๆของเรานะคะ คุณครูจุฬาภรณ์ศิริสิทธิ์ คุณครูนุชราทองขัน คุณครูสายรุ่งปิยนันท์ คุณครูกนกพรวาที คุณครูสุพัชยาว่องสาริกัน
คุณครูพัชรินทร์สุดใจหา คุณครูสุภัตราศรีวสุ คุณครูณัชชาเตชะสถิตกุล คุณครูณัฐวุฒิธนาดา และ Teacher จีเวล
สุดยอดเลยนะคะ
สวยงามมากๆเลยนะคะ
ตอนนี้แดดก็อ่อนลงให้เราแล้วนะคะ
มีร่มมาด้วยนะคะ ร่มสีม่วงนี่เขาบอกว่าโดนน้ำแล้วจะมีลายขึ้นด้วยนะคะ
โอ้โห
อลังการนะคะ
และ ขบวนสีสุดท้ายนะคะ คือขบวนของคณะสีเขียวนะคะ นำโดยผู้ถือป้ายเด็กหญิงเกศแก้วการดาคำภักดี และเด็กชายกรธรดีดวงพันธ์ค่ะ
ค่ะ ผู้ถือธงเด็กชายไตรวิทย์บุญเลิศนะคะ
คณะดรัมเมเยอร์นะคะ ที่กำลังเคารพประธานอยู่นะ ตอนนี้เลยนะคะ ประกอบไปด้วยเด็กหญิงคันพิชาพินิจนะคะ เด็กหญิงปิ่นทิพย์คำพิลา เด็กหญิงเกศินีราชิวงศ์ เด็กหญิงธนพรทองชุม และเด็กหญิงอนันจพรทองชุมค่ะ
ค่ะ ตามมาด้วยเด็กหญิงยานิดาวานิสรุตและเด็กหญิงพรหมรักษาพรหมเสนานะคะ ที่เป็นทีมดัมเมเยอร์นะคะ ตอนนี้
จำหน้าไม่ได้เลยนะคะสวยมากนะคะ
จำไม่ได้นะคะ กำลังทำการเคารพท่านประธานค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายจากพี่ๆดรัมเมเยอร์ก็จะเป็นน้องๆดรัมเมเยอร์ตัวเล็กตัวน้อยตัวจิ๋วที่น่ารักของเรานะคะ
ถูกต้องค่ะคุณครูเขามีท่านะคะ
น่ารักมาก
เขาเตรียมแล้วค่ะ หลังตรงเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
ไม่ให้โยนก็ควงไปเลยค่ะ ควงโชว์ไปเลยนะคะ
ไหนๆก็งด งดแล้วงดแล้ว ควงซะหน่อยนะคะ ขอโชว์ซะหน่อยหนึ่งอุตส่าห์ซ้อมมาค่ะคุณครู สามสองหนึ่งไป
สวยงามมาก
สวยงามมากกับทีมดรัมเมเยอร์คณะสีเขียว วันนี้จะมากวาดรางวัลหรือเปล่าคะสีเขียว
สุดยอดเลยนะ
ตามมาติดๆโอ้โหเหมือนขบวนรถไฟเลยค่ะคุณกิฟต์
น่ารักมากเลยค่ะ
เป็นขบวนของดหนึ่งสองสามดรัมเมเยอร์ตัวจิ๋ว
ดรัมเมเยอ ร์ ของคณะสีเขีย
เขียวค่ะหนึ่งสองสามแล้วลูกเออสวยงาม
วนะคะ โอ้โห เป็นแฟนตาซีค่ะ
หน้าเดิน น่ารักมากเลยนะคะคุณครูกิฟต์
ใช่ค่ะ โอ้โห จำไม่ได้เลยนะคะ
พร้อมเพรียง ขนมาหนึ่งร้อยชีวิตถ้วน
ใช่ค่ะ
ตามมาด้วยป้ายทัพนักกีฬาใช่ไหมคะ อ่าเป็นทัพนักกีฬานะคะเด็กหญิงกนิษฐาวาปีนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ สีเขียวนะคะเชียร์ลีดเดอร์มาในมาในทีมดรีมเชียร์นะคะ
โอ้โห แล้วก็ปิดท้ายด้วยขบวนแฟนตาซีนะคะ
ไดโนเสาร์บุกแล้วค่ะตอนนี้
น่ารักมากเลยค่ะ มีเจ้ากบมาด้วยโอ้โห
มาริโอก็มาค่ะ
ไดโนเสาร์เริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ
สงสัยวันนี้ส่งแฮร์รี่พอตเตอร์มาค่ะมาปราบไดโนเสาร์ก่อนนะคะ ตามด้วยริ้วธงคณะสีเขียวนะคะ สวยงามมาก สี่สิบห้า องศา นักกีฬามือแนบลำตัวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ โอ้โหสุดยอดนะคะ
อ่า
และคณะสีเขียวนะคะ ควบคุมดูแลโดยคุณครูวชิราลักษณ์จันทรสาขา ประธานสีเขียวค่ะ
โอ้โห